KANTIPONG PK สวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้จะมาเสี่ยงดวงกันต่อนะครับกับ ID 1 ID 2 แล้วก็ ID 4 นะครับ ส่วน ID 3 เนี่ยจะเป็นการเปิด หาเกียร์นะครับ เปิดเอากาชาเกียร์นะ 600 รูบี้ครับ ส่วน ID 1 นะผมจะตามหาเนเน่จังนะครับ ด้วยตั๋ว 20 ใบ ส่วน ID ที่ 2 จะเปิดตามหา ฮิมาวรินะครับ 35 ใบแล้วก็ ID 4 ID อนุบาลผมนะ จะเปิด กันที่ 30 ใบนะครับโอเค เพราะว่าตัวเกมเนี่ยแจก 20 ตั๋วนะครับ จากกิจกรรมแชร์เนาะ ได้กัน 20 ตั๋ว เดี๋ยวเราไปเช็คกันดูนะครับว่าได้จริงไหม นี่ได้ฮิโรชิ 1 ตัวแล้วก็ตั๋วนะครับ 20 ใบ โอเค เดี๋ยวไปกันที่กาชาเลยนะครับ นี่เดี๋ยวจะเปิด ID 1 ID 2 ID 4 นะครับ แล้วก็กาชาเกียร์นี่จะไปเปิดกันที่ ID 3 เลยนะครับ โอเค ลุย อยู่กันที่ ID 2 นะครับรับตั๋วก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปลุยกาชากันต่อครับ ขยี้ให้เละ <laughs> โอเคครับ ไป อยู่กันที่ ID 4 นะครับ ID อนุบาลเนาะรับตั๋วก่อน 20 ตั๋วกับฮิโรชิ โอเค มากาชาครับ30 ตั๋วนะ รันยาวๆ โอ <laughs> เค ไปครับ โอเคครับ 3 รอบจาก ID 1 ID 2 ID 4 นะครับ เน่ามากนะครับ <laughs> เดี๋ยวต่อไปจะไปกันที่ ID 3 นะครับ จะไปเปิดกาชาเกียร์เนาะ จะเปิดกันที่ 600 รูบี้นะครับ 3 ครั้งนะ จะดูว่าจะมีอะไรติดไม้ติดมือกันหรือเปล่านะครับ โอเค ไปกันที่กาชาเกียร์กันเลยดีกว่าครับ 3 รอบเนาะ โอเคครับ สรุปได้คือบูดมากๆครับ เปิดทั้ง 4 ID นะ <laughs> ID 2 เหมือนจะดีสุดนะครับ แต่ว่าได้เนเน่นะ อยากได้ฮิมาวารินะครับ ก็จำใจเอาไปครับ <laughs> ID 1 ID 2 ID 4 เปิด ตั๋วกาชานะครับ บูดครับ แล้วก็ ID 3 เปิดเกียร์ 600 รูบี้นี่ก็ บูดเหมือนกัน <laughs> โอ้ ออกแต่ 5 ดาวเลยนะครับโอเคครับ คลิปนี้ไม่ไหวแล้ว คนที่ชื่นชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอลาไปก่อนเนาะ แล้วพบกันใหม่ เล่นเกมให้สนุก ซื้อขายผ่านกลางทุกครั้ง สวัสดีครับ บาย